สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้า พี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยเอาบักค้อหวานมาฝากจ้า นี่ เยอะมากๆ พี่น้องจ้า สิบอกว่าช่วงนี้บักค้อใกล้สิวายแล้วพี่น้อง แล้วเขาสิสุกจ้า รสชาติก็สิออกเปรี้ยวๆหวานๆจ้า ถ้าผู้ใดแบบชอบกินแบบวิตามินซีแบบไม่ต้องใส่พริกเกลือพี่น้องคะ กินสดๆได้เลย กินแบบเพียวๆแบบไม่ต้องจิ้มเกลือ จิ้มพริกเกลือพี่น้อง นี่เบิ่งเนื้อเขาจ้า เนื้อฉ่ำมาก อืม อร่อย เนื้อจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมาก เดี๋ยวสาวน้อยจิ้มพริกเกลือสู่กินพี่น้อง ดูเนื้อ อันนี้ลูกเล็กๆเด้พี่น้อง ลูกเล็กแต่ว่าเนื้อแบบเต็มเลยจ้ะ เบิ่ง เต็มเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยจ้ะ นี่ อืม อืม มากินนำกันเด้อจ้า